ปกติคุณแม่ไปร้านอาหาร คุณแม่ต้องระวังนะครับ ระวังมากครับ เพราะว่าคุณแม่เรียกเด็กเสิร์ฟนะครับ ก็บางทีเด็กเสิร์ฟอาจจะมีข้ามเน็ตก็ได้นะ
เมื่อวานนี้สิ แม่ไปกินข้าวกับเพื่อน กินกันอร่อยมากเลย กินเสร็จปุ๊บ เพื่อนแม่กวักมือเรียก เรียกเด็กเสิร์ฟบอกน้องน้องเก็บตังค์หน่อย โอ้โห แม่ได้ยินปุ๊บแม่ขึ้นเลยนะ แม่ตวาดเพื่อนเลย เฮ้ย พูดอย่างนี้กับเด็กเสิร์ฟเขาได้ยังไง แกเป็นแม่เขาเหรอ คือเด็กเสิร์ฟเขาจะเก็บตังค์หรือไม่เก็บตังค์มันเป็นชีวิตเขา เราจะไปบงการเขาได้ยังไง ถูกไหมลูกสนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เห็นบรรยากาศร้านอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดให้คุณผู้ชมเดา เชื่อว่าหลายคนอาจจะเดาว่านี่คือร้านที่อยู่ที่เขาใหญ่ แต่ไม่น่าเชื่อที่นี่กรุงเทพค่ะ
ใช่ อืม
ตรงนี้คือถนนพระรามเก้าแต่ว่ามีสถานที่กว้างขวาง มีร้านสวยงามขนาดนี้อยู่ตรงจุดนี้
ร้านนี้ชื่อว่า Coal Bake and Grill ครับ Coal มาจากถ่านครับ แสดงว่าร้านนี้เด่นแบบเรื่องแบบ
ปิ้งย่างอะไร
ปิ้งย่าง grill grill อะแล้วก็ bake ก็มาจากเบเกอรี่
grill เนาะเออ แต่จะบอกให้นะคะว่า bake นี่ไม่ใช่เบเกอรี่ธรรมดานะ เป็นไอริชเบเกอรี่ค่ะ พบเจ้าของร้านดีกว่าเอามาแล้วพี่เอ๋พี่เอ๋ยสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ ร้านพี่เองนั่งได้เลยนะคะ ตามสบาย
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อคุณลูก
ครับผม
พี่เอ๋พี่เอ๋ยนี่เขาเป็นลูกครึ่งมาฮะ
ลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งไอริชคุณแม่เป็นเป็นครึ่งไอริชเหมือนกัน
ก็ตรงกันเลยที่เราคุยกันเรื่องของเบเกอรี่ไอริชโอ้มันมันมันเป็นยังไงอะคะพี่เอ๋
ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะผมไปเจอภรรยาผมจริงๆเจอนานกว่าแล้ว แต่ว่าแม่แม่เขาเนี่ยเขาเปิดร้านชื่อ Witch's Pie ก็เป็นเป็น Irish Recipe ทั้งหมด แล้วตอนนี้เขาก็ก็ก็เลิกไปให้ภรรยาผมเนี่ยให้ให้เขาสอนมาแล้วมาทำที่นี่
เสิร์ฟเยอะขนาดนี้มีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นอาหารแบบเอ่อที่เรียกว่า international ดีกว่า
อ๋อ traditional แบบมาจากอเมริถ้าอเมริกาก็
อ๋อ traditional
ใช่แต่
อเมริกาไปเลย
ใช่ครับ
ว่าเหมือน
ถ้าฝรั่งเศสก็ฝรั่งเศส
ใช่
เป็นเหมือน home cooked meal เลย
ไปเลย ถ้าไทยก็ไทยไปเลยใช่ไหม
เป็นจาน
ใช่
ๆ
อันที่ผมบอกไปว่าแบบโคอะโคที่แบบชื่อร้านอะผมอยากรู้ว่าอันนี้มันเกี่ยวกับร้านยังไงอะครับ
คือคุณพ่อเนี่ยชอบ
สเต็ก
สเต็กมาก เขาก็จะชอบทำสเต็กทานเองตอน ตอนแรกอะนะคะ ก็คือเหมือน Home cook อารมณ์นั้นน่ะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ถ่านเนี่ยใน ในการย่าง ใช่ไหม เพราะว่า เอ่อ เรารู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นหอมมากกว่า แล้วก็แบบเนื้อมันก็จะเป็นอารมณ์แบบมีความ crispy ข้างนอกนิดหนึ่งแล้วก็
มันจะมี
อ่
มันจะ
juicy ข้างในอะ
า บนโต๊ะเรานี่มีชาติอะไรบ้างคะคุณพ่อ
อันนี้เริ่มจากตรงนี้นะฮะ ก็เป็น caprese อันนี้อิตาเลียน Scotch egg เป็นไอริช
อืม Scotch Irish
นะครับ egg Benedict เนี่ยเป็นของอังกฤษนะฮะ
ตัวนี้
ตัวนั้นเป็น
อเมริกันป่ะคะ
ตัวนั้นจริงๆแล้วเป็นใช่ครับ Southern American อันนี้ผมก็จะว่าน่าจะเป็นจีนหน่อยๆ
สลัด
อันนี้เป็น
อิตาเลียน
อิตาเลียนเลยนะฮะ เป็นสปาเกตตี้ อันนี้ lobster bits
ใช่
นะครับ pumpkin soup นะฮะ pumpkin soup เนี่ยเท่าที่ทราบก็ทุกประเทศเลย
อันนี้คือ brunch ใช่ไหมคะ
อันนี้คือ brunch
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะถ้าเกิดคุณจะมา
เราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งแล้วก็วิ่งไปถึงถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
พี่แนะนำให้เราเริ่มจากอะไรก่อนนะเนี่ย
ผมแนะนำว่าซุปนะครับ
ซุปไหม
โอเคเดี๋ยวจะลองเป็น lobster soup นะคะ
อุ้ยผมชอบสูปอันนี้มากเลยเพราะปกติผมไปร้านอาหารใช่ไหมบางทีแบบพูดยังไงคุณแม่อันนี้มันไม่ใช่อันนี้แบบติกๆใช่ไหมครับ
อ่านี่อันอันนั้นมัน melt มัน light
อ่าอะไรอ่ะเอออันนี้ผมชอบอ่ะมันแบบติ๊กๆแล้วมี
เอออันนี้มัน
อ่า
อะไรกินอ่ะมีอะไรรสชาติ
เออใช่อ๋อลูกใจเย็นๆสิลูก
อืมอืมอืม อืม ไมาอันนี้แบบอันที่ผมบอกไปอ่ะคือแบบอันที่ผมชอบสำหรับเมนูนี้คือแบบมันติ๊กหน่อยแล้วก็หอมแล้วก็มีรสชาติหวานนิดนึงแบบตอนสุดท้ายสุดท้ายเออ
อืม อ่ะลองดูนะคะ lobster soup ค่ะ
ชอบชอบ
หอมแล้วก็ข้นมันได้รสชาติแล้วดูสินะมีเนื้อ
no language
lobster เล็กๆใส่มานี่นะอร่อยมากเลยอ่าเรามาต่อกันที่โอเค
ตัวนี้นะฮะ caprese
โอเค
ก็จะเป็นมะเขือเทศเป็นมอสซาเรลล่า fresh mozzarella in brine แล้วก็ใส่ด้วย
โอ้ balsamic กับ
balsamic กับ olive oil
olive oil ผมชอบอ่ะรสชาติแบบไม่แบบไม่แบบเด่นเกินแล้วแบบเบาๆหน่อยก็มีบัสมีรสชาติแบบ balsamic olive oil แล้วก็ tomato แล้วก็ชีสโอ้เข้ากันกำลังดีมากเลยอ่ะแบบไม่ทำเยอะ
โอ้โห ใช่คือ แล้วตัวของของเนยสดเนี่ยกัดไปแล้วมันไม่ได้กระด้างอ่ะ อืม
อืม
เนาะต่อไปเรามานี่วันนี้เรารออยู่แซลมอนเบเนดิกนะฮะ
โอเคครับ ตัวนี้นะครับขนมปังจะเป็นเบเกิลแล้วก็อะโวคาโดนะฮะแล้วก็
อืมอะโวคาโด
Smoked
แซลมอนนะ
อ๋อ
salmon
ครับแล้วก็มี rocket rocket ตัว
เราก็อยากรู้อันนี้เป็น อะไรครับ
rocket salad อยู่ส่วนตัว
อ๋อ
egg เนี่ยจริงๆก็คือ poached egg พอเติมไอ้ Hollandaise ก็จะเรียก egg benedict
เขาไม่ห่วงแซลมอนด้วยค่ะ
แซลมอนหอมมากเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่อยากจะไปต่ออันอื่นเลยอ่ะอร่อยชอบถูกจิตอ่าเราไปต่ออะไรอีกดีคะเช้านี้กินได้เต็มที่
ขนมปังอร่อยกรอบๆดี
Scotch egg นะครับก็จะมีไข่ต้มนะฮะแล้วก็ห่อด้วยตัวหมูสับซึ่งตัว spice เขาเนี่ยก็เขาจะใช้หลายๆอย่างครับที่ผม
สังเกตว่ากิน brunch ที่นี่ไม่ต้องมีซอสไม่ต้องมีอะไรเลยเนาะไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะเพราะรสชาติเขาครบถ้วนหมดเลยเนาะแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมการต้มไข่เนี่ยไม่ให้สุกนี่ก็กำลังดีแล้วแต่เมื่อไข่นี่ถูกหุ้มนะคะแล้วเอาไปทอดอีกอ่ะเขาต้องมีการควบคุมอุณหภูมิได้ทำให้ไข่เนี่ยมันไม่ได้สุกจัดจนเกินไปเนี่ยสวยมากๆเลยอ่ะอาหารจีนไหมลูกแวะกลับมาที่เอเชียของ
<laughs> ครับ
อืมได้
เรา
สลัดกุ้งนะครับจะมีแอปเปิลมีแน่นอนกุ้งทอดแอปเปิล green apple มี
องุ่นนะครับ
องุ่นแล้วก็ไอตัว
อันนี้อะไรห่อที่ห่อไปอ่ะ
ที่เป็นกระทงเนี่ยคือคือเผือกส่วนส่วนใหญ่แล้วผมใช้ทอดทอดแบบทอดสองครั้งเลย
เผือก
ทอดครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็มาพักไว้ซับน้ำมันออกให้หมดสลัดน้ำมันสะเด็ดน้ำมันออก
อืม เป็นกุ้งทอดที่กินแล้วสบายใจอะค่ะเพราะมันมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ไม่มีน้ำมันเยอะอะไม่แบบกัดไปแล้วแบบโอ้โหแฉะเธอตัวเด็ดตัว
อืมเอ๊ะ
signature
เอ๊ะ
ครับตัว olio นะครับสมัยนั้นสปาเกตตี้ละมีเบคอนมีเออพริกแห้งผัดกับ olive oil ก็มีชีสพาร์เมซานนิดนึง
เส้นเขาเลิศ
รสชาติเนี่ยนะผมกินไปแล้วก็รู้สึกปกติแบบไม่มีแบบกลิ่นชีสอะไรเงี้ยครับ ชีสนี้แบบหอมมากเลยครับ
การกินสปาเกตตี้กินอะไรแบบเส้นอย่างเงี้ยมันอยู่กันที่เรื่องของการควบคุมการลวกเส้นเนาะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเมนูค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นคาบข้าวโพด
ข้าวโพด
corn ribs นี่แหละนะฮะอันนี้เป็น Southern Style ละ ยู เอส เอ่อถ้าลองเดี๋ยวลองชิมไปจะเห็นผงแดงๆนี้ก็คือเป็น Cajun เอ่อ powder
ชอบกินข้าวโพดไทยก็ชอบกินข้าวโพดย่างอยู่แล้วโรยเกลือโรยอะไร
ครับนี่ก็คือข้าวโพดฮะข้าวโพดไทยนี่แหละครับเพียงแต่ใส่
อร่อยอ่ะ
Cajun ไปแล้วก็ใส่ชีสไปหน่อย
เห็นไหมคะพี่ท็อปว่าการได้มาทาน brunch ท่ามกลางแบบธรรมชาติแบบเนี้ยมันรู้สึกดีกว่า feel good กว่า แล้วก็รู้สึกได้ energy ดีๆ เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีกว่า อันนี้เป็นแค่ brunch นะคะ เอยเตรียม main ไว้ให้ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปทาน main กันต่อเลยด้านใน
Brunch ยังขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามว่าเมนจะขนาดไหนค่ะ
ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง
ลุย
รัชดาลุยสวน
ลุยสวน
ค่
ค่ะ
มีความชำนาญมากในเรื่องของการลุยสวนมีกี่ไส้
ะ มีสิบไส้ค่ะ มีทูน่า แซลมอน กุ้ง หมูสับ หมูยอ ไส้กรอกปูอัด เห็ดหอม สาหร่าย เต้าหู้ค่ะ
เรียงกันพรืดอยู่ตรงนี้เลยนะคะลุยสวนเนี่ยให้ผักกันเน้นๆเลย
ค่ะ กี่บาทกี่บาท
ชิ้นละสิบสองบาท
สิบสองบาท
ถูกมากแล้วคุณดูนะผักอึกๆเลย
นี่
น้ำจิ้มรสยังไง
เป็นมะนาวสดค่ะแซ่บมากค่ะ
นี่จิ้มมาอย่างนี้ มะนาวสดๆเลยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
กล้อง
คุณท็อปลองชิมดูนี่เป็นไงคะคุณมีนี่ด้วยค่ะ
เมี่ยงคำค่ะ
เมี่ยงคำเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทสองชุดร้อย
แป้งไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะใครที่รักสุขภาพต้องเจอตัวนี้ค่ะแป้งไรซ์เบอร์รี่ก็มีแป้งธรรมดาก็มีนะคะ
ค่ะแวะมาได้เลยค่ะอยากกินอร่อยและแซ่บเหมือนคุณท็อปนะคะที่ร้านนี้ค่ะรัชดาลุยสวนร้านนี้ค่ะเจ๊พริกกูช่ายตลาดพลูของแท้ต้นตำรับกว่าหกสิบปี
รัชดาลุยสวน โอ้โหเปรี้ยวพริกไม่รู้กี่สวนค่ะแซ่บสุดๆนี่แม่ค้าสาวสวยของเรานะคะ
เออ เจ๊พริกทั้งหมดมีกี่ไส้กี่หน้ากี่แบบ
ตัวโฟมนะคะ จะมีสี่ไส้ไส้ผักกุ้ยช่ายไส้เผือกไส้หน่อไม้ผัดกุ้งมันแก้วผัดไส้กุ้งและถ้าเกิดเป็นตัวอ่าง
อ้าว แบบนี้ค่ะดิฉันชอบมากนี่ค่ะ
น้ำจิ้มของเรานะคะสามรสชาติค่ะหวานนิดนึงเปรี้ยวหน่อยๆเผ็ดนิดๆ
โอ้โห กุ้ยช่ายห้าลูกราคาห้าหกสิบบาททางท้อกล้วยชิ้นละสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยแม่เป็นโปรโมชั่นในงานพบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัยสามสิบตุลาคมนี้ถึงห้าพฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได้อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
ราคาจับต้องได้ บ๊ายบายค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ได้เวลาของ main course กันแล้วนะคะ
ค่ะ
น้องเออมีอะไรอยากภูมิใจนำเสนอ
ก็จริงๆภูมิใจนำเสนอหมดทั้ง สี่ จานเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จานแรกเป็น Sea Bass White Wine Sauce ค่ะ จะทำแบบ pan fried นะคะ เป็นปลา Sea Bass แล้วก็ตัวซอสก็จะใช้ White Wine เป็น base ค่ะ
เรามาลองกันดีกว่าลูกมา sea bass ก็คือปลากระพงของของที่นี่นี่วิธีเลือกปลากระพงคือไปประมงเจ้าประจำหรือว่ามีวิธีการเลือกอะไรยังไงคะ
ผมมีซัพพลายเออร์ซื้อปลามาแล้วเราก็สั่งจากเขาคืออันนี้นะฮะเดิมทีเชฟผมเนี่ยอยู่ที่
อ๋อ
Lord Jim คือคือสูตรอันเนี้ยคือมาจาก
รอจิม
โอ้โห
จาก Lord Jim Oriental
อื ม
คือไม่ได้แค่ตัวซอสดีนะคะการทำปลาเขาดีมาก
ปลาก็ดีมากเลยครับผมชอบแบบยังกรอบๆดีอร่อยดีครับ
ครับ
แล้วหนังปลากรอบอยู่แบบเนาะ
แน่นๆแน่น
base ซอสเขาดีมากคือพอเป็นปลาเนี่ยปลามีการปรุงใช่ไหมคะพอเป็นผักเนี่ยก็เป็นแบบรสชาติจากธรรมชาติเลยพอจิ้มซอสเข้าไปโอ้โห
ๆโอ้โหรสชาติแบบ
อร่อยมาถึงเมนูที่สองนะคะหน้าตาหรือว่าความคุ้นตาของเราเนี่ยอาจจะชินเนาะเป็นสตูลิ้นวัว
ใช่ครับแต่อันเนี้ยจะเป็น Irish style ละ herb เนี่ยเขาก็ผสมหลายๆอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็นผงยี่หร่าผงกระเทียมก่อนอื่นเลย oxtail stew เนี่ยเอ่อต้อง brine มันก่อนนะของเราเนี่ยประมาณสักแปดชั่วโมง brine แล้วก็ไปตุ๋นจะเห็นตัว
โห
mashed potato ตรงกลางเห็นไหมครับอันเนี้ยเขาเรียกว่า colcannon คือเอาตัว mashed potato แล้วก็ใส่ kale ลงไป
รสชาติที่เป็นแบบหอมมากไม่เหมือนของจีนที่เป็นแบบพวก cook shop อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะคะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นี่คนละสไตล์นี่
ไม่ใช่ครับ
คือมาเราก็แบบเมลเมาจริงแล้วก็แบบมีรู้สึกกรุบกรุบนิดนึงตอนกินไปก็แบบอ่าอ่ารู้สึกแบบกรุบกรุบ
melt เลยอ่ะ ให้รู้ว่าเป็นลิ้น
คือทางร้านเราก็จะเน้นวัตถุดิบวิธีการทำแล้วก็ราคาดีเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆด้วยปริมาณด้วยคุณภาพด้วย
อันนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยสามสิบบาทครับ
อืมโอเค
ดีมากเลย
ราคาดี
แปะมือกันกินสบายๆเลยมาถึงเมนูนี้อลังการมาก
ดีมาก อุ้ยอันนี้นี่ดูนี่ดูแบบเฮ้ยมีข้าวข้างในด้วยเหรอครับ
เขาชื่ออะไรฮะเนี่ย
โอ้
ไก่ยัดไส้ข้าวผัดขมิ้นค่ะ เราจะใช้ข้าวบาสมาตีค่ะ ซึ่งเป็นข้าวของอินเดีย ความพิเศษก็คือเขาจะแข็ง แล้วก็พอเอามาผัดกับขมิ้นและ herb ต่างๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความหอม
อืมครับครับ
อร่อยนุ่ม
ไก่ดีมากดูจะบอกคุณผู้ชมว่าเมนูนี้ใครจะทานต้องจองล่วงหน้า
ใช่ครับครับผม
เพราะใช้เวลาทำค่ะ
ทำไมอ่ะ
ครับ
แบบ slow cook อะครับ
ประมาณเท่าไหร่ คะ
ชั่วโมงยี่สิบนาทีครับ
เพราะว่าใช้เป็น slow cook มัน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 คือยังไงฮะพี่
slow cook ครับ slow cook ก็คือไฟอ่อนๆครับค่อยๆคลุกมันเมื่องั้นเนี่ยถ้าจะเห็นถ้าเกิดใช้ไฟแรงเมื่อไหร่เนี่ยไก่มันก็จะข้างนอกจะเกรียมข้างในจะไม่สุก
นี่ระหว่างที่อบไก่นี่เราก็ใส่ข้าวเข้าไปแล้วเลยเหรอฮะ
ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้วครับเออ
โอ้โห ข้าวนุ่มมากเลยอ่ะหอมไก่นุ่มแบบละลายไปกับข้าวเลยค่ะอร่อยมากแล้วก็
ไก่ดีมากเลยครับ
หนังบางนี่มันคือเลิศมากเลยเนาะ
ค่ะก็อย่างไก่เนี้ยนะคะได้ไก่ทั้งตัวเลยแบบนี้ก็ราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะเมนูพิเศษนี้บางวันก็ไม่พอค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอาจจะต้องโทรมา
โท
จอง
จอง
จองเมนูสุดท้าย
เมนูสุดท้ายค่ะ
โอเคครับเป็นซีฟู้ดริซอตโต้นะครับเราใช้ข้าวของอิตาลี Arborio แล้วก็เอามาทำให้มันสุกเราก็จะเอาไปใส่ในมารินาร่าก็นอกนั้นก็เป็นซีฟู้ดนี่เราก็จะเอามามาย่างมันซะก่อน
พี่หนูเปลี่ยนใจแล้วอยากลองทำเองอ่ะ
อืม
พอจะสอนได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในครัวหน่อยนะฮะ
อืม
ครับผม
อืมแต่ก่อนเข้าครัวชู่ชู่เดินทางต่างประเทศเยอะบรรยากาศที่ร้านนี้เป็นยังไงลูก
สำหรับผมนะผมอยู่แบบฝรั่งเศสฝรั่งเศสแต่ไม่ใช่แบบปารีสนะ
ชนบทที่ เป็น
not not ที่แบบ
อืม
โน
อ่ะสมมติว่าแบบเบอร์กันดี้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไปแบบอยู่ในใน mountains อะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบเย็นๆไม่ร้อนมากแล้วก็กินอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยแบบผมก็คิดถึงแบบแบบอยู่ที่นู่นเลยอยู่ฝรั่งเศสเลยอะโห
ครับ เย็นๆครับ อ๋อ
โอ้ยคนอยากจะโทรมาจองไก่ฮะติดต่อมาที่หมายเลขอะไรคะ
ค่ะก็ฝากร้าน Coal Bake and Grill ด้วยนะคะร้านอยู่ที่ Ramkhamhaeng ยี่สิบเอ็ด แยก สิบสี่ ค่ะก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาสำรองที่นั่งหรือว่าจองไก่นะคะก็โทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก สอง สอง สี่ ห้า เก้า ค่ะ
เมนูเนี้ยมันคุณแม่บอกคุณแม่รักผมเลยครับ
ก็ใช่สิจะเมนูอย่างเงี้ยของอร่อยอย่างเงี้ยเป็นการบอกรักคนที่มาทานด้วยกันแล้วมันมีอีกวิธีที่เราจะบอกรักตัวเองได้นะวิธีบอกรักตัวเองอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly เป็นนมผึ้งแท้จากออสเตรเลียรับประทานง่ายก็แค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะนี่ค่ะข้อมูลของนมผึ้งพร้อมโปรโมชั่นดีๆอยู่ทางด้านล่างนี้แล้วค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
สนับสนุนโดยผงซักฟอกร้อยแปดช็อป ยังอยู่ที่ร้าน
Coal Bake and Grill ครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะตามสัญญานะคะถ้ามาถึงช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการในการทำซีฟู้ดริซอตโต้
คุณแม่ไม่ไปเหรอครับ
ไม่ไปเกะกะเขาอ่ะไปไปดูดีกว่าค่ะ
โอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางเชฟเรานะฮะทำ ซีฟู้ดริซอตโต้โชว์นะครับว่าทำอะไรบ้างใส่อะไรบ้างนะเชิญครับ
ครับ เริ่มเลยนะครับ น้ำมันมะกอกก่อนนะครับ แล้วเราเราก็จะมีหอมขาวนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมสับ จะทำไทม์ด้วยนะครับไทม์สด เราจะผัดหอมเนี่ยครับ ให้มันนุ่มแล้วให้สีให้มันใสๆ
อันนี้เป็น Arborio Rice นะฮะใช้เฉพาะสำหรับทำริซอตโต้ก็นำเข้าจากอิตาลีข้าวจะมีลักษณะสั้นอ้วนๆอมพวกน้ำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลุกเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงไม่งั้นมันจะเละ
ขั้นต่อไปเราก็จะใช้ไวน์ขาว พอไวน์ขาวลงไปปุ๊บ เราก็ใส่ น้ำสต๊อกสต๊อกไก่นะครับเราจะไม่ใส่ทีเดียวใส่แค่ท่วมนิดหนึ่ง
จุดเด่นนะฮะสำหรับริซอตโต้ของร้าน Coal Bake and Grill นะฮะผมเน้น อะไรที่ไหนที่มาจากประเทศไหนก็ตามนะฮะทำอย่างไรใช้อะไรผมทำอย่างนั้น
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ซอส
มะเขือเทศนะฮะอันนี้
ใส่ซอสมะเขือเทศ
base ซอสมะเขือเทศที่เรียกว่ามารินาร่าเนี่ยแหละเออข้าวเริ่มได้ที่แล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือใส่พาร์เมซานชีส
ครับ ครับ ก่อนที่เราจะออกครับก็ต้องมีเนยทำให้มันรสชาติมันหอมขึ้นและดีขึ้น
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาลงจานแล้วก็แต่งพร้อมเสิร์ฟเท่านั้นเอง
พร้อมเสิร์ฟครับ
มาถึงช่วงเวลาแห่งความสุขของพวกเรานะคะนั่นก็คือช่วงเวลาของของหวานค่ะและแน่นอนอยู่กับเจ้าของสูตรที่หน้าหวานนะเป็นรุ่นพี่ดิฉันเองสวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> สวัสดีค่ะ
พี่น้องเป็นอะไรกับพี่เอ๋แล้วก็น้องเอ๋ยคะ
เป็นแม่น้องเอ๋ยค่ะ แล้วก็เป็นภรรยาพี่เอ๋ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็เป็น owner ของร้านนี้นี่แหละนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของสูตรพวกขนมต่างๆด้วยไหมคะพี่
ค่ะ ก็ทำร่วมกับหลาน
เหรอ
หลานพี่เอ๋นี่แหละ
พี่ก็ชอบทำอาหารชอบทำอาหารไอริชหรือ
พอดีคุณแม่เป็นไอริช แล้วก็คุณแม่เคยทำร้านเป็นไอริชเบเกอรี่อยู่ตรงวิลล่าค่ะ แล้วก็สูตรต่างๆที่เราทำที่ร้านก็จะเป็นจากคุณแม่นี่แหละ
แล้วขนมของที่นี่ต้องบอกว่ามันบางบางอันเนี่ยเราอาจจะมีหน้าตาคล้ายนะแต่ถ้ารู้ประวัติจริงๆแล้วไม่ใช่หาทานได้ง่ายๆนะตัวนี้คือ
pavlova ค่ะ
มันมันคืออะไรอันนี้ยังไม่รู้เลยครับมัน
เขาเป็นขนมของออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะคะ
ใช่
เดิมเนี่ยก็คือเป็นนักบัลเล่ต์ชื่อแอนนาพัฟโลวาจะเป็นชาวรัสเซียเขาไปเต้นบัลเล่ต์ทัวร์คอนเสิร์ตของเขาเนี่ยนะที่ออสเตรเลียนะกับนิวซีแลนด์นะปีหนึ่งเก้าสองศูนย์
ทำไมคุณแม่รู้อะครับ
คุณแม่จำมาสิแล้วคุณแอนนาพัฟโลวาเนี่ยคือหน้าตาเขาสวยลีลาเขาเป็นที่ประทับใจมากเขาก็เลยทำขนมชนิดนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการให้เกียรติเธอทรงกลมเนี่ยนะคะ
อันนี้มันคล้ายๆบัลเล่ต์เลยชุดบัลเล่ต์อ่ะ
อ่ะเหมือนกระโปรงบัล
อ่า
กระโปรงบัลเล่ต์อ่ะ
เล่ต์ ทำจากไข่ขาวตีกับ
ดูบอลก็ได้
ใช่ค่ะไข่ขาวตีจนฟู
กับซอสไอ้วานิลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะคล้ายๆเมอแรงอะค่ะ
เราจะต้องเริ่มกินจากอะไรคะพี่
ก็จากข้างบนลงมาได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะจะ
อ๋อ
blend กันหมด
คล้ายเมอแรงแต่เลิศแล้วก็ดีกว่าเมอแรงมากแล้วก็ตัวครีมที่เป็นมะนาวเนี่ยค่ะอุ้ยคุณพี่มันเลิศมากเลยแล้วพอเจอความสดชื่นจากผลไม้ของคุณแอนนา
ค่ะ
Oh my god Oh my god พูดสิลูก Oh my god
อืมมันก็จริงนะ
<laughs> ถูกต้อง
กรอบโอ้โหมีแบบรสชาติครบเลยนะแบบหวานเปรี้ยวๆกรอบๆโอ้โห
ดีต่อสุขภาพอ่ะมาถึงตัวนี้มั่งค่ะ
เย
อ่
อ๋อนี่ปิดไว้เพราะลู
้
า
กทำเลอะชื่อของเขาคือ
อันนี้คือ Sweet Tooth ค่ะ ซึ่งอันนี้เราตั้งเอง เพราะว่าเราคิดเอง
ฟันหวาน
ใช่แล้ว เป็น homemade ด้วยค่ะ
ช็อกโกแลต
เป็นวานิลา homemade แล้วก็เป็น
อู้
brownie fudge
อ๋อ
ค่ะ เสิร์ฟกับ banana caramelized ก็คือกล้วยที่มา burn น้ำตาลนะคะ
ช็อกโกแลตอร่อยมากเลยอะ
อร่อยเนาะ
texture ความอร่อยของแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะเนาะความกรอบของน้ำตาลที่เคลือบกล้วยไว้เนี่ยผู้ดีมากเลยค่ะเคลือบบางๆแล้วแบบไม่แตกแหลกเหลวอะนะคะให้พี่น้องฝากร้านอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ รบกวนฝากร้านด้วยนะคะ Coal Bake and Grill นะคะ ตั้งอยู่ที่ Ramkhamhaeng ยี่สิบเอ็ด แยกซอย สิบสี่ ค่ะ ติดต่อจองมาที่พี่น้องก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก สอง สอง สี่ ห้า เก้า หรือเข้าไปในเพจของร้านก็ได้ค่ะ
แหมไม่อยากจะจบรายการเลย อร่อยมากเลยนะแต่จำใจจริงๆ
อร่อยมาก
เพราะว่าโปรดิวเซอร์มายืนหน้าเป็นยักษ์ขโมงขี่อยู่ข้างหลัง วันนี้เราก็ลากันไปก่อนสัปดาห์หน้าจะพาไปเสาะแสวงร้านอร่อยๆต่างๆนะคะ
<laughs>
กับรายการลิ้นติดโปรโกติดดาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ